สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของหน้าตา Food Menu Detail นะครับ หรือว่า View Menu นะครับ ใน Case Study ที่เป็นระบบสั่งอาหารผ่านมือถือนะครับ มากันเลยนะครับ ครับ ในเนื้อหาก็จะมีการ ดีไซน์ตัว UI นะครับ แล้วก็หาว่ามันมี Widget อะไรบ้างนะครับ จากนั้นเราก็มา coding กันนะครับ ครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยใน EP 21 เนี่ยเราได้ดีไซน์ use case นะครับ เราทำในส่วนของการ login forgot password register account edit user profile เมื่อวานเราก็มีการ search เมนูไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็ทำในส่วนของ view detail นะครับ ตัว view detail เนี่ยก็เมนู detail ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะต้องใช้ widget อะไรบ้างนะครับ ครับในส่วนของ widget นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องมีส่วนของ App Bar นะครับ มี Text 2 ตัวนะครับ อันนี้ตัว App Bar นะครับ อยู่ใน Scaffold นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Image Access ก่อนนะครับ แต่ว่าในอนาคตเราก็จะลิงก์ตัว Image มาจาก Cloud นะครับ Google Cloud นะครับ นี่เราใช้ Asset Image นะครับ ตัว Widget มันจะชื่อ Image นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของRaised Button แล้วกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น Text กับ Button นะครับ Text and Icon นะครับ ก็จะมีไอคอนก่อนนะครับ and text icon นะครับ อันนี้มันก็เป็นส่วนของที่เรียกว่า row นะครับ ใช้เป็น row เดียวกันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนที่เป็น เรียกว่าเป็น คอลัมน์แล้วกันนะครับ คอลัมน์นะครับ ก็จะมีส่วนของที่เป็น text แล้วก็ text นะครับ แล้วก็ text นะครับ นี่นะครับ row ก็จะเป็นไอคอน text แล้วก็ไอคอนนะครับ Raised Button อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ นี่ครับ Image นะครับ เดี๋ยวซ้อนไปเลยแล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพปุ๊บ Image อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ App Bar นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของ Layout คร่าวๆกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ ตัว Layout คร่าวๆเนี่ยก็จะมีในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีหน่อยนะครับ จะได้สวยหน่อยครับ Layout คร่าวๆเป็นสีฟ้า <laughs> เป็นลูกกวาดเลยนะครับ เราก็จะมีส่วนของที่เป็นเราจะพูดโฟกัสในส่วนของ body แล้วกันนะครับ body กันเราก็จะมีเป็นที่เรียกว่าอะไรนะครับ เป็น list view แล้วกันนะครับเป็นคอลัมน์ดีกว่าครับ คอลัมน์ เรามีทั้งหมด 3 คอลัมน์ด้วยกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น 3 คอลัมน์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์อีกสัก2คอลัมน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น row นะครับ row มี 3 ตัวนะครับ เป็น row เดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกครอบด้วยตัวเขาเรียกว่า ตัวคอลัมน์ที่ 1 แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมหายไปนะครับ ใส่เป็น fill ไม่ต้อง fill แล้วกันครับ เอาแค่ขอบนะครับ คอลัมน์ที่ 1 แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 นะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น Image นะครับ ส่วนนี้ก็จะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า Raised Button แล้วกันนะครับ เราก็จะมี ทั้งหมดนี้เราก็จะใส่ในส่วนที่เป็นตัวคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ มี 3 ส่วนนะครับ เราเริ่มมาเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ก็มาที่ตัว Flutter เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่ตรงสกรีนนะครับ New File นะครับ ก็เป็น EP 261 นะครับ page.dart นะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อ1ให้ตลอดนะครับ เผื่อว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันมีคนคอมเมนต์ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขยังไง หรือคลิปวิดีโอยาวไปนะครับ เราก็จะปรับเป็น3 262 263 นะครับ แต่วันนี้อาจจะมีแค่ 261 นะครับ จากนั้นก็เรามา import ตัว material เหมือนเดิมนะครับ บางทีมันไม่ขึ้นนะครับ พิมพ์ mat บางคนก็จะขึ้นกด Ctrl Space นะครับ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ย เราก็สามารถ copy ได้นะครับกด Ctrl Space เนี่ย ถ้ามันขึ้น material เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ material นะครับ ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับ กด enter ปุ๊บ มันจะเจนโค้ดมาให้ด้านบนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ stf นะครับ แล้วก็เป็น ep 261 ให้เหมือนชื่อไฟล์เลยนะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ตรงนี้เราสร้างตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่ตัวในส่วนของตัว main นะครับ เพื่อสร้างปุ่มนะครับ ให้ลิงก์ไปนะครับ ก็ copy เลยนะครับ ตรงนี้ ใหม่นะครับ 261 นะครับ อันนี้ก็เป็น view menu นะครับ View Food Menu Detail นะครับ เขียนยากเอาเลยนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับที่ดีไซน์ไว้นะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็น 261 นะครับ 61 เราขึ้นไปด้านบนทำการ import นะครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนไปเร็วไปนะครับ บางคนดูไม่ทันก็คือ 261 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 261 นะครับ 261 ข้างล่างก็จะไม่ error แล้วนะครับ EP 261 page นะครับ ไปที่ตรงนี้ EP 261 มาแล้วนะครับ เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาหน้าดำๆนะครับ เราก็มาลงโค้ดกันเลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เราใส่คอมเมนต์ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวตรงนี้ผมชอบใช้บ่อยนะครับ ในการที่จะคอมเมนต์ตัวโค้ดเป็นส่วนๆนะครับ อันนี้ก็ return แล้วนะครับ ตรงนี้จากของแรกก็เป็น Scaffold เลยนะครับ Scaffold นะครับ แล้วก็ App Bar นะครับ App Bar นะครับ Title นะครับ Text นะครับ EP 26-1 นะครับ ในส่วนของ View Menu Detail นะครับ ครับ จากนั้นเราก็ implement ในส่วนของ Body นะครับ ใน Scaffold มี property ที่เป็น App Bar กับ Body นะครับ ที่ใช้บ่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็ implement ในส่วนของ Column นะครับ แล้วนะครับ Column ปุ๊บเนี่ยเราใส่ในส่วนของที่เป็นจำตัวหน้าตาโปรแกรมไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ส่วนของที่เป็นรูปนะครับ เดี๋ยวผมไว้ข้างๆนะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาอยัางไงดีครับ ผม Copy ใส่ Paint ดีกว่าครับ Copy ใส่ Paint นะครับ เพื่อไว้ข้างๆ ตอนที่เขียนเราก็จะดูไปด้วยกันเลยนะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ บางทีดีไซน์ไม่ถูกนะครับ ที่ผมเองผมก็ดีไซน์ไม่ถูกนะครับ ก็เป็นการดีไซน์คร่าวๆไว้ก่อนว่ามันต้องใช้อะไรนะครับ เพื่อเวลาลงโค้ดจะได้ลงได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ คร่าวๆเป็นอย่างนี้ ไม่รู้จะเล็กได้แค่ไหนนะครับ ครับผม งั้นเดี๋ยวอันนี้เราจะเลื่อนมานิดนึงนะครับ เอาเปิดคู่กันไปเลยนะครับ เราก็จะมีในส่วนของที่เป็นคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 นะครับ คอลัมน์นะครับ ในคอลัมน์เนี่ยเป็น multiple child widget นะครับ ก็เป็น children นะครับ กด enter ทีหนึ่งกด enter อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวคั่นคอลัมน์เลยนะครับ ว่าคอลัมน์ที่ 1 คืออะไร 2 คืออะไร 3 คืออะไรครับ 1 2 3 นะครับ คอลัมน์ที่ 1 นะครับ ก็คือ image นะครับ คอลัมน์ที่ 2 ก็คือในส่วนของที่เป็น text นะครับ คอลัมน์ที่ 3 ก็คือส่วนของ button นะครับ คอลัมน์ที่ 2 นะครับ เป็น text เราใส่ image เลยนะครับ image เคาะสัก 2-3 ทีครับ ให้มันสวยๆนะครับ image นะครับ image ก่อนนะครับ โทษทีครับ อาจจะผิดนะครับ เราใส่ image ได้เลยนะครับ เพราะเราไม่มีคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราคอนเทนเนอร์มาใส่ที่หลังนะครับ อันนี้ก็เป็น asset image นะครับ จริงๆใส่ image แล้วก็ image decoration ก็ได้นะครับในคอนเทนเนอร์ image นะครับ asset image ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น asset นะครับ เรามีโฟลเดอร์ asset แล้วก็ image อยู่แล้วนะครับ pic 1นะครับ เราใส่ตามนี้เลยครับ asset เติม s นะครับ image เติม s แล้วก็ pic 1 .jpg นะครับ case sensitive นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กต้องตรงกันนะครับ ในที่นี้ตัวเล็กหมดนะครับ รูปขึ้นมาแล้วนะครับ เราไปต่อเลยนะครับ เป็นในส่วนที่เป็นตัว text นะครับ ตรงนี้นะครับ text เนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันเป็น row นะครับ มีอยู่ทั้งหมด เราจะทำไงดี มีทั้งหมด2 row แล้วนะครับ แล้วกันนะครับ2 row ที่ 1 แล้วก็ row ที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ row เข้าไปเลยนะครับ row นะครับ เป็น multiple child ใส่ children เหมือนกันนะครับ enter ทีนึง enter อีกทีนึงนะครับ ใน row แรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ก็คือเป็น fried rice ตรงนี้นะครับ แล้วก็ description นะครับ คอลัมน์นะครับ ใส่ children multiple child widget นะ enter ทีนึง แล้วก็ enter ทีนึงนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ text ในส่วนของ fried rice ได้แล้วนะครับ F R I E D R I C E นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ text ในส่วนที่เป็นตัว description นะครับ ก็เป็นอะไรนี้ครับ R I E D R I C E with pork and big bowl นะ B ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เราพิมพ์มั่วๆไปนะ fried rice fried rice ไม่รู้สะกดอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ fried rice ตรงนี้นะครับ เอาให้มันขึ้นเป็นโครงก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยมี row นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องย่อย row ไป row ที่ 2 นะครับ มีคอลัมน์นะครับ ตรงนี้ end column นะครับ row ที่ 2 นะครับ ถูกไหมครับ row ถูกแล้วนะครับ row ที่ 2 เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่เป็น row ย่อย 3 ตัวนะครับ เราก็จะใส่เป็น row ย่อย 3 ตัวนะครับ ใส่ row นะครับ แล้วก็ใส่ลูกมัน 3 ตัวนะครับ ก็มีตัวไอคอนนะครับ ตรงนี้อย่าลืมคอมมาตรงนี้นะครับ ไอคอนนะครับ แล้วก็ไอคอนนะครับ dot ถ้าจะไม่ผิด arrow arrow up นะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ มีป่ะครับ ไซส์นะครับ ไซส์สัก25นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เราก๊อปโค้ดนะครับ ไอคอนมี 2 ตัว มี up กับ down นะครับ ตรงกลางมี text เดี๋ยวก๊อปโค้ดอีกทีเลยนะครับ ตรงกลางมี text อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นเลข1นะครับ แต่ก๊อปมาก่อนนะครับ เลข1นะครับ มาแล้วนะครับ มีตรงนี้แล้วมีเลข1แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลข1ขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้เราด้านล่างเนี่ยเราใส่ raised button ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้จบโกงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งกัน เครื่องผมค่อนข้างช้านะครับ RA พิมพ์ผิดด้วยนะครับ R I S E D นะครับ Raised button มาแล้วนะครับ on press นะครับวงเล็บทีหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องใส่ลบออกนะครับ พารามิเตอร์ไม่มีอะไรนะครับ bracket อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ก็ชายนะครับ ก็ text นะครับ text เนี่ยก็คือ order นะครับ ทำไมยังมี error นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น colon นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เรา รอปุ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งกันทีเดียวนะครับ ก็เรามาแต่งข้างบนรูปข้างบนก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีฟิตนะครับ จากอันที่แล้วนะ fit box fit นะครับ จุด cover มีไหมครับ ลองดู cover นะครับ เป็นยังไงนะครับ ไม่ได้นะครับ box fit จุด fill มีไหมครับ เนื่องจากว่าไม่มีคอนเทนเนอร์นะครับ มันก็เลยไม่รู้จะใส่ยังไงนะครับ เราใส่คอนเทนเนอร์ไปให้มันแล้วกัน แล้วก็ fill นะครับ ก็คลิกที่ image นะครับ ใส่คอนเทนเนอร์เข้าไปครับ คลิกที่ไฟนะครับ แล้วก็ wrap with container นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ตัวความกว้างเนี่ยเป็น infinity นะครับ double double นะครับ infinity นะครับ ลองดูว่าตัว image มันจะตีเต็มไหมนะครับ เต็มแล้วนะครับ image เต็มแล้ว เราอยากให้มีขอบนะครับ เราก็ wrap เอา wrap เอาได้ไหมครับ ตรงนี้ padding นะครับ แล้วก็ edge inset นะครับ อันนี้ถ้าพิมพ์แบบจะยาวนิดนึงครับ แต่ถ้าพิมพ์บ่อยๆจะจำได้นะครับ edge inset dot all นะครับ 8 นะครับ 8 ก็คือ 8 พิกเซลรอบๆนะครับ ตรงนี้ได้ขอบแล้วนะครับ ตัว fly right เนี่ยครับ เราต้องให้ชิดซ้ายใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมจำถูกจำผิดเสมอนะครับ แต่ลองใส่ดูนะครับ ตัว fly right ตัวนี้นะครับ มีคอลัมน์อยู่ ตัว2ตัวตัวนี้นะครับ ตรงคอลัมน์เนี่ยใช้ children เนี่ยจะมีตัว property ตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัว ผมเรียกว่ามันเป็นตัว cross axis alignment แล้วกันนะครับ cross axis alignment เนี่ย dot start นะครับ มันจะได้ชิดซ้ายนะครับ ตรงนี้ fly right ชิดซ้ายแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำสไตล์มันนะครับ stly นะครับ style text style นะครับ แล้วก็ font size นะครับ font size สัก 30 นะครับ ก็ font weight นะครับ font weight เป็น bold นะครับ ตัวหนานะครับ font weight เป็น bold คราวนี้เราขอก๊อปเลยนะครับ ตรงนี้ก๊อปมาวาง เหมือนกันเลยนะครับก๊อปหลังจาก semicolon มาวางตรงนี้นะครับ ไซส์เนี่ยเป็นสัก 15 แล้วกันนะครับ font weight เป็น normal นะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ default เป็น normal อยู่แล้วนะครับ ใส่คอมมาเราไว้ก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ fly right ตัวนี้เป็น normal แล้วนะครับ คราวนี้เลข1นะตรงนี้เราใส่ max length ดีกว่า max line มีไหม max line นะครับ ให้ได้แค่5ลายแล้วกันนะครับ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะครับ พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เรามาต่อนะครับ เรามาใส่ตัวสไตล์ให้กับตัว text ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับ สไตล์เนี่ย ตรงนี้ copy มาวางเลยนะครับ 30 เลข1ก็จะตัวใหญ่มากแล้วนะครับ แต่ 25 เนี่ยเล็กไปนะครับ ใส่เป็น 50 เลยนะครับ 50 เลยนะครับ จริงๆ คลิกแล้วมันควรที่จะมีให้เลือก 1 2 3 นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ เป็นไอคอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำตาม UI ที่เราออกแบบไว้ก่อนนะครับ นี่ 50 กับ 50 มัน reload อยู่นะครับ คราวนี้มาที่ order นะครับ ก่อน order เนี่ยเราใส่ sized box ให้มันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้มีตัวคั่นนะ จริงๆจะบอกว่าใส่คอนเทนเนอร์ก็ได้ครับ รอบนี้เราใส่คอนเทนเนอร์ดีกว่า จะได้ลองหลายๆแบบนะครับ คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ ความสูงนะครับ ความสูงสัก 20 ได้ไหมครับ ก็มีคอมมาคั่นนะครับ ไม่ใส่ชายนะครับ คอนเทนเนอร์จะเปล่าๆเลยนะครับ เราหวังว่ามันจะแบบมีช่องว่างอยู่นะครับ มาแล้วครับ ช่องว่างออกแล้วนะครับ ตัว Raised Button นะครับ Raised Button ต้องตีเต็มนะครับผมก็จำไม่ได้ทำยังไงนะครับ Raised Button ต้องตีเต็ม ตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยมันไม่เต็ม เราลองใส่คอนเทนเนอร์ wrap Raised Button ดูนะครับ ปุ๊บ wrap with container นะครับ ตัวนี้ใส่ wrap ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราใส่ตัว ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็น ความกว้างเท่ากับ infinity ได้ไหมครับ infinity นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ พารามิเตอร์ที่ 2 ก็เป็นชายนะครับ เป็นปุ่ม ลองดูว่ามันตี max นะครับ อ๋อ เต็ม max แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการ padding มันหน่อยนะครับ padding มันเพื่อให้มีขอบนะครับ edge inset นะครับ edge inset edge inset all นะครับ ใส่สัก 8 ให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีขอบแล้วนะครับ จากนั้นเรามาใส่สีให้ Raised Button ดีกว่าครับ color นะครับ ก็เป็น color dot blue นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ แล้วตัวฟอนต์เนี่ย เราใส่ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็ copy สไตล์มาจากตรงนี้แล้วกันนะครับ สไตล์เอาแค่วงเล็บก่อนสีเหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับ สไตล์นะครับ เราได้สไตล์มาแล้วครับ เราอยากได้ฟอนต์ใหญ่ๆนะครับ ออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าฟอนต์เนี่ย color ต้องการเป็นสีเขียว สีขาวนะครับ ตัว text เนี่ย color สีขาวเนี่ยเราใส่ที่ตรงนี้ได้นะครับ text style นะครับ color นะครับ color dot white นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฟอนต์สีขาว คราวนี้เราต้องการให้ order มาอยู่ล่างสุดนะครับ วิธีการก็คือใส่ expand ที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะขยายไปจนเต็ม order จะชนด้านล่างนะครับ เราก็คลิกไปที่ตัวคอลัมน์ที่ 2 นะครับ คอลัมน์ที่ 2 ก็คือตรงนี้นะครับ คลิกที่ไฟสีเหลืองนะครับ expand ไม่มีเราใส่ center ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยน center เป็น expanded นะครับ ใส่ expand เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว order จะถูกดันขึ้นมา โอ้ไม่สวยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถูกดันมาด้วยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องดันตัวนี้ขึ้นไปให้หมดนะครับ ตรงในส่วนของที่เป็น row เดี๋ยวผมหา row ก่อนนะครับ ตัวนี้มี 2 คอลัมน์ใช่ไหมครับ expand ส่วนที่เป็น row ตรงนี้นะครับ row ที่ 1 ตรงนี้เป็นคอลัมน์นะครับ จริงๆมันต้องมี row ด้วย อ๋อ row มีแล้วนะครับตรงนี้ เพราะนั้น row เนี่ย นอกจาก children เนี่ย มันจะต้องใส่ตัว เรียกว่าอะไรนะครับ เป็น row ชนด้านซ้าย ตัวใส่ cross axis alignment นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สับสนตลอดเลยครับ cross axis กับ main axis นะครับ ลองใส่ดันขึ้นไปข้างบนไหมครับ ดันมาแล้วนะครับ ส่วนตัว row ตัวนี้เราอยากจะดันตัวตรงนี้นะครับ ดันออกไปให้ตรงนี้เต็มนะครับ เราก็ใช้ expand ตัวนี้นะครับ เราก็ไปหาตรง far right นะครับ ตรงนี้มีคอลัมน์อยู่ใช่ไหมครับ ตัวคอลัมน์ตัวนี้มี 2 ตัว row ตัวนี้นะครับ มีคอลัมน์ที่ 1 แล้วก็มีตัว text ตัวนี้นะครับ มี far right มีตัวนี้นะครับ คอลัมน์ตัวนี้เนี่ยต้อง expand ออกมาเหมือนกันนะครับ เพื่อดัน row ให้ row มันชิดด้านขวานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ wrap with center หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น single child widget นะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็น expand นะครับ เพื่อให้มันชนไปอยู่ด้านขวานะครับ ลองดูนะครับว่าชนหรือเปล่านะครับ Hot reload นะครับ ชนแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องการพื้นที่ที่เป็นขอบตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่ทำที่ expand ได้เลยนะครับ คลิกที่ expand คลิกที่ไฟ แล้วก็ padding นะครับ คราวนี้มันก็จะใส่ padding 8 ให้นะครับ ครับ โอ้ พอใส่ padding ปุ๊บ order มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่ามันไปคร่อม expand นะครับ งั้นเราขอแก้นิดนึงนะครับ ขอ Ctrl Z นะครับ Ctrl Z ก็ได้ หรือว่าคลิกที่ X padding นี่แล้วก็ลบ remove ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ โอ้ ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้มีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย ลบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเอาตัว expand ใส่ตรงนี้ไม่ได้ ตัว padding ใส่ตรงนี้ ตัวนี้เราก็มี padding เมื่อกี้เราไปใส่ padding ตรง row ตรงนี้ แล้วมัน error นะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา reload ก่อนครับ เมื่อกี้ผม Ctrl Z แล้วมันงงครับ อย่างเงี้ยครับ มันไม่ถูกนะครับ มัน error ไปเลยนะครับ ตัวอักษรหายไปเลย เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเอา padding ออกนะครับ remove widget นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้อง Ctrl Z หลายรอบเลยนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ ให้มันกลับมาก่อนนะครับ expand ให้มันกลับมาก่อนนะครับ มาแล้วครับ กลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นเราต้องหา file right ให้เจอนะครับ file right อยู่ตรงนี้นะครับ file right มีคอลัมน์ครอบมันนะครับ มี row ครอบมัน มี expand ครอบมันนะครับ จริงๆ หน้า file right เนี่ยเราต้องการมีขอบอยู่นิดนึงนะครับ จริงๆ เราทำตรง padding ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เป็น only ด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เพื่อให้มันง่ายและเร็วนะครับ ก็ wrap with padding นะครับ ตัว padding ตรงนี้เปลี่ยนเป็น only นะครับ only อะไร only left นะครับ left นะครับ 8 นะครับ ตรงนี้เราก็ได้ตัวนี้ 8 แล้วนะครับ file right เลื่อนไป 8 แล้วนะครับ แต่ว่าตัว description ก็ยังไม่ 8 นะครับ จริงๆ ใส่ที่คอลัมน์นี้ก็ได้นะครับ แต่ผมถ้าแก้หลายรอบเดี๋ยวคนดูจะงงนะครับ ก็ขอ padding ให้เหมือนกันเลยแล้วกันครับ wrap with padding นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะได้เข้าใจในส่วนของได้ลองเขียนโค้ดในส่วนของ only นะครับ edge inset only left 8 นะครับ ตรงนี้มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดีไซน์มันทำได้หลายแบบนะครับ ไม่มีคำตอบที่ถูกนะครับ ตรงนี้ก็ 8 แล้วนะครับ ก็เราก็ได้ตัวรูปแล้วนะครับ ได้ description ได้ตัว title description number 8 ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ implement เป็นปุ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนไปดูว่าไอคอน ถ้าเป็นไอคอนเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น icon button นะครับ icon button ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะมีไอคอนอยู่นะครับ พารามิเตอร์ที่เป็นไอคอนไม่มีนะ icon button ใส่อะไรได้บ้างนะครับ Icon button ใส่ button เลยได้ไหมครับ ผมลองพิมพ์ใหม่นะครับ icon button มันใส่อะไรได้บ้างนะครับ icon button นะครับโอ้มันก็ถูกแล้วนี่ครับ ใส่ไอคอนนะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไร data icon นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีไอคอนอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ data icon เข้าไปข้างในนะครับ on press เหมือนเดิมนะครับ เราวงเล็บเปิดปิดนะครับ ลบ null ออก กด backspace นะครับ แล้วก็ bracket นะครับ เพื่อใส่ statement แต่ว่าตรงนี้เรา implement นะครับ แต่เรายังไม่ได้ implement ตอนนี้นะครับ ตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ไอคอน เมื่อกี้เราลืมใส่ไซส์นะครับ เราใส่ไซส์ให้ไอคอนมานะครับ เดี๋ยวเรา copy เลยนะครับ เพราะเราขี้เกียจแล้วครับ ลบนี้ทิ้งนะครับ โอ้คอมมาตรงนี้นะครับ icon button มีแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย icon button แต่เราเปลี่ยน up เปลี่ยน down เป็น up นะครับ up เป็น down นะครับ ตรงนี้ up down คราวนี้แย่เลยครับ ชนข้างล่างเลยครับ ยิ่งไม่สวยเข้าไปใหญ่เลยครับ โลชนข้างล่าง มันต้องอยู่ตรงกลางๆหน่อยนะครับ แต่พอเป็น icon button ปุ๊บเนี่ยมีปัญหาเลยครับ มันอาจจะมีขอบมีอะไรเนี่ยครับ ยากเลยครับ ไม่สวยเลยผมเคาะให้สวยก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทางแก้เอานะครับ เคาะก่อนหนึ่งให้มัน reload ให้มันมีเว้นวรรคนิดนึงให้มันสวยนิดนึงครับ ไม่สวยเลยนะครับ อยากให้ไอคอนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอ้มัน50สมมุติว่าเราไป100เลยนะครับ มันอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมสังเกตว่ามันใหญ่กว่านี้เยอะเลยครับ100ปุ๊บแย่เลยครับ เกินครับ ใส่สัก80แล้วนะครับ 80พอเกินปุ๊บตกเลยนะครับ ไม่ตอบโจทย์เราเลยครับ ทั้ง100ทั้ง80นะครับ เอาเหมือนเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพังนะครับ เราเดี๋ยวค่อยมาปรับตัวนี้ให้มันสวยขึ้นทีหลังนะครับ ก็ตอนนี้ผมปรับเป็น50แล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมไปก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มี2บรรทัดนะครับ มี table เนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า table เนี่ยมีก่อนหน้าแล้วนะครับ ตรงนี้ table มานะครับ มี table แล้วนะครับ แต่ description ตรงนี้ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ โชว์แค่นี้แล้วก็สั่ง order ไปเลย เปลี่ยนตัวเลข 1 2 3 4 5 แล้วก็สั่ง order ไปเลยนะครับ สวยงามกว่านะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผม capture ใส่ตัว PowerPoint ให้เหมือนเดิมนะครับ PowerPoint ตัวนี้หรือเปล่านะครับ 26 นะครับ 26 26 เริ่มจากตรงนี้ ตัวนี้เราไม่เอานะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับ อันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับ 26 เยอะเลยครับ เดี๋ยวลบทิ้งก่อนนะครับ ครับ 26 นะครับ วันนี้ก็เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมก็วันนี้คร่าวๆนะครับทำในส่วนของ View Item ซึ่งไม่ยากมากนะครับ ถ้าเข้าใจในส่วนของ Layout นะครับ Layout หมายถึงว่า Layout Row Column นะครับ แล้วก็รู้จัก Expand นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ